สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ Honda City นะครับผม ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีเพื่อนๆ ที่ชมช่อง Rod Rakatook ของเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามช่องของเรา แล้วก็กด Subscribe ของช่องเราด้วยนะครับผม โอเค สำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถ Honda City ปี 2012 ครับผม เรามาดูรอบคันกันนะครับสำหรับคันนี้เนาะเป็น Honda City สีขาว คันนี้ใช้ระบบเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ เชื้อเพลิงเนี่ยเป็นพลังงาน ใช้พลังงานจากก๊าซธรรมชาตินะครับ เป็น ระบบก๊าซธรรมชาติ CNG เนาะ โอเค ขอแจ้งเพื่อนๆให้ทราบนะครับว่ารถแต่ละคันของเรานะ ราคาสามารถดูได้ที่ด้านล่างของวิดีโอ แต่ละคันเลยนะครับ แล้วก็ในรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดูได้ ในเว็บไซต์ Rod Rakatook .com นะครับ ในนั้นเพื่อนๆสามารถเลือกได้ตาม ราคาเลยว่า ต้องการดูรถในช่วงราคาเท่าไหร่นะครับ ด้านซ้ายมือของเว็บไซต์จะมีให้เราเลือก ว่าอยากดูรถที่ช่วงราคาเท่าไหร่ หรือไม่เพื่อนๆก็สามารถ search จาก ยี่ห้อของรถก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคันนี้เรามาดู ด้านในนะครับ อันนี้เป็นห้องโดยสารด้านในของรถ Honda City คันนี้นะครับ คันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function ด้วยครับผม สามารถที่จะ เพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงจากพวงมาลัยได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นช่องใส่ USB นะครับ เวลาเปิดเพลงอะไรพวกนี้ก็ต้องใส่ทำไดร์เสียบเอาถึงจะเปิดได้นะครับ คันนี้เป็น City รุ่นปี 2012 ครับผม อันนี้ภายในด้านหลังของผู้โดยสารนะครับ จริงๆคันนี้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ถือว่ารถค่อนข้างใหม่เลยทีเดียว โอเค มาดูด้านหลัง จะเปิดด้านหลังให้ดูนะครับว่า ช่องเก็บของด้านหลังเนี่ยกว้างแค่ไหน ไอ้ตรงที่เห็นนูนๆเนี่ยครับ มันจะเป็น ส่วนของที่เก็บเชื้อเพลิง CNG นะครับ ไม่ต้องตกใจว่าทำไม เอ๊ะทำไมมันนูนขึ้นมา โอเค ด้านหลังของท้ายรถเห็นไหมครับ จะเป็นสัญลักษณ์ของ CNG บอกเลย โอเคนี้เรามาดูเครื่องกัน เครื่องค่อนข้างใหม่เอี่ยมเลยเนาะ คันนี้ใช้งานน้อยนะครับ ผมลืมบอกไปว่าคันนี้ เครื่อง 1.5 เนาะ เครื่องสะอาดเลยครับคันนี้ ส่วนฝากระโปรงครับ โอเค อันนี้ผมก็รีวิวประมาณนี้ครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ